That we're meant to be.
ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักคนยามช่อง INNVER ด้วยนะทุกคน วันนี้ก็ Freefire ก็ได้เอากิจกรรมใหม่มาแล้วนะครับท่านผู้ชมเป็นกิจกรรมฮาโดเคนนะทุกคน เป็นกิจกรรมฮาโดเคนนะของเลยนะครับทุกคนไม่นำกลับมาขายนะหลังจาก7วันนี้หมดไปไม่นำกลับมาขายนะใครที่อยากได้ก็ไปหาสุ่มกันได้นะทุกคนเริ่มต้นที่9เพชรเผื่อใครดวงดีใครได้9เพชรมามิ้นหน่อยดิเดี๋ยวกูจะไปกระทืบถึงบ้านเลยหยอกๆนะครับหยอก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  มาทุกคนเราก็จะมาเดาดวงชะตาของผมตามเคยนะทุกคนเราจะมาเดาดวงชะตานะ อย่างแรกเราเอาของ2อันนี้อันนี้ก็มีแล้ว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 โอ้ยอะไรกูมีครบทุกอย่างอันนี้ฮัลโหล มาครับทุกคนถ้า9เพชรผมได้ท่าเต้นนะผมจะแจกคนดูเลยแจกเพชรคนดูเลยวันนี้แหละแจกเลยเฮียกูแจกเลยถ้า9เพชรได้อะมาดิ มาเฮีย9เพชรต้องออกแล้วปะ ผมว่านะ จากการคาดคะเนของ IQ 100 นะครับท่านผู้ชม จากการคาดคะเนของผมนะผมว่า ไออันนี้ไออันนี้ยังไงก็ไออันนี้ไออันนี้ไออันนี้อันนี้ชัวร์ดูจากทรงท่านผู้ชมอันนี้นะทุกคนคิดว่ายังไงมาลองกดกันเลยจะได้รู้เรื่องครับทุกคน มา มันจะเป็นเหมือนที่พูดไหมฮัลโหลเป็นไงครับทุกคนก็ แบบเดาถูกอยู่แล้วอ่ะ ก็แบบเรื่องตัวอย่างเงี้ยผมมาก๊อตเดาแบบถูกหมดอ่ะ อันต่อไปนะทุกคนผมว่า นี่ไอ้กล่อง skin ปืนมาชัวร์ ยังไงก็ไอ้กล่อง skin ปืนไม่เชื่อดูครับทุกคนคนดูดูไม่ก็ไอ้นี้ไม่ก็ไอ้กล่อง skin ปืนสีม่วงเห็นไหม ก็ขอแอคหน่อยละกันก็เดาถูกอีกแล้วว่าทำไมโอ้ UMP กระโปงว่ะ79เพชรนะครับคนดู79เพชรผมว่า อันนี้79เพชรผมว่าอันนี้นะคนดูคิดยังไง คิดยังไงคิดยังไงคิดยังไง คนดูคิดยังไงผมว่าไอ้กล่อง skin ปืนอันนี้ชัวร์
ก็กล่อง skin ปืนอยู่แล้วมันล็อกฮัลโหลยังไงก็ต้องได้กล่อง skin ปืนอยู่แล้วเข้าใจไหมครับฮัลโหล
มาครับทุกคนเราก็จะมาสุ่มกันต่อเลยนะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยทุกคนผมได้ว่ะผมเดาผิดว่าเฮ้ยเป็นผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงนะครับน้องอันต่อไปไออันนี้ชัวร์ครับทุกคนไออันนี้ไออันนี้ไออันนี้ยังไงก็ไออันนี้นะไออันนี้นะฟังไว้ฟังป้าผมไว้นะไออันนี้นะมาครับทุกคนมาสุ่มกัน ปูมล็อกเป็นไง ก็บอกแล้วอะครับมันล็อก ได้พีก็สุ่มไม่ใช่สมัน ดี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 จริงๆเลยไปซื้อ60เพชรคุ้มมาเยอะ มาครับ ช่วงเวลาของการรอคอย เฮ้ยกระเป๋ากระต่ายน้อยมาแน่เลยเป็นกระเป๋างูเนี่ยโหลเฮ้ยไอ้แห้งกูท้อว่า โอ้สุดยอดไปเลยมีแล้วโอ้สุดยอดสุดยอดดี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 ไอกระเป๋ากระต่ายมาครับล็อก
ล็อกชัวร์ยังไงก็ล็อก
กูมีแล้วกูมีแล้วครับฮัลโหลน้องน้องกูมีแล้วน้องน้องกูมีแล้วโอ้ทุกคนผมได้อันซ้ำว่ะ
มึงจะให้กูทำไมมึงไม่ออกให้ได้กูเลยกูไม่อยากหมดตู้นะฮัลโหลกูไม่อยากหมดตู้กูหมดตู้เลยตู้เลยฮัลโหล
มาครับทุกคนผมขออนุญาตรีเกม
มาครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะหมดตู้หรือไม่ อุ้ยทุกคนผมว่าหมดตู้แน่เลย
โอ้ย เสียงเดิมมาแล้วครับเสียงเดิมเสียงเดิมเสียงเดิมไม่ได้แอค
เสียงนะไม่ได้เสียงนะพูดปกติ
มาครับทุกคน
แฮมแฮมแฮมเอาไม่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  โอเคครับทุกคนเราจะมาดูกันว่าจะหมดตู้หรือเปล่า อยู่ส่งไอ้กระเป๋ากระต่ายออก
แม่งไม่ออกกูไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
ยังไงแม่งก็ล็อกอะทุกคนเชื่อผมไหมแม่งไม่ล็อกยังไงแม่งก็ล็อกไอ้กระเป๋าเวนี่เชื่อผมไหมยังไงก็ล็อกไม่ล็อกจะล็อกไม่ล็อกมาดูครับมาดูมาดูดูดูเข้าไปดู ล็อกเป็นไง โอ้ยดีจริงๆเลยดีจริงๆและกูก็มีแล้วด้วยฮัลโหล GM ดีเนาะดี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  ดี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  ก็ไอได้ท่าตังแรมาแล้วนะครับทุกคนไม่จับมันกลับมาขาย <coughs> กูจะตายไอ้ <coughs> หมดตู้ทุกตู้ <coughs> แอมมา <coughs> แอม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  หาแล้วทุกคน เฮ้ยกูท้อว่ะถ้าอยู่ในวันนี้อ่ะ Street Fighter อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับนี่อยู่นี่ครับทุกคนถ้าชาร์จพลังคลื่นตรนะครับท่านผู้ชม โอ้ไอ้เหี้ยใส่ท่านี้เป็นแทนชึบ เอาชึบ ชาร์จพลังขึ้นเตาชิงไอ้เหี้ยตายหาไปซะ เฮ้ยหมดตู้เลย ไม่หมดตู้เลยกูเฮ้ย และที่กูได้มานะครับทุกคนที่ผมได้มาของนะครับทุกคนผมมีหมดแล้วนะ อย่างแรกนะครับทุกคนเราจะมารีวิวชุดอันนี้กันนะครับทุกคนชุดอันนี้นะผมก็มีแล้วนะครับทุกคนก็ไม่ได้อยากได้นะไอหัวจุกขาวๆเนี่ยโหลมีแล้วครับได้มา
แต่นี่ก็ซื้อไปตั้ง999เพชร
แค่นี้มาขาย249ดีจริงๆเลยดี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  โคตรดีครับทุกคนโคตรดี ก็มีกันหมดเลย แล้วก็ไอ้ได้กล่อง skin ปืนใช้มา3วันโอ้กูอย่างชอบเลยทุกคนมาครับทุกคนเราก็จะลองไปรีวิวในโรนฟรีสไลด์กันนะครับทุกคนมาเราลองไปลงในสีฟรีสไตล์ทุยก็ตอนนี้อัดคลิปตอนตี 3นะครับทุกคนก็แบบไอ้เหี้ยเสียงก็แบบหลอนๆหน่อยเหี้ยเหมือนคนยังไม่ได้นอนนะ
ครับทุกคนมา จะมาชาร์จพลังขึ้นดาวนะมาเรากดพลังขึ้นดาวแล้ว
ฮะ
ว้าวไอ้เหี้ยโคตรเท่เลยเวน
เออโคตรเท่เลยฮัลโหลหมดตู้อีกแล้วไอ้เสื้อ มาครับทุกคนตอนนี้เราก็มีของแรก็คือ AWM ครับท่าทางใหม่นะครับท่านผู้ชมก็เป็น AWM อันนี้ ไม่นำกลับมาขายนะทุกคนหลังกิจกรรมนี้ไปนะครับทุกคนใครมีตังค์ใครอยากได้ของแรก็ไปหาซุ่มกันได้นะครับท่านผู้ชมมาครับทุกคน ว้าว ทำไมปืนมันถึงเฟี้ยวฟ้าวขนาดนี้ มาครับทุกคนเราจะมากดท่าเต้นไฮโดรเคน ไฮโดรเคน ไฮโดรเคนชาร์จพลังขึ้นเตาฟรึบชิง ตูมปรึบมาดิครับโหล ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเจอพลังขึ้นเต่าไป นี่ชาร์จพลังขึ้นเต่าครับ แล้วก็พ่นพลังขึ้นเต่าไป ว้าว อุ้ยมันเท่สุดๆไปเลย มันเท่สุดๆไปเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมทุกคนใครคิดว่าท่านี้มันแพงไปหรือว่าถูกไปหรือว่ายังไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับทุกคนหมดกันเท่าไหร่บอกกันผมด้วย
ไอคนที่หมด9เพชรมาคอมเมนต์ด้วยนะไอคนที่หมด9เพชรฮัลโหล
โอเคนะครับทุกคนก็คนที่หมด9เพชรก็มาคอมเมนต์กันด้วยนะครับทุกคน โอ้ยเฮียกูโคตรท้อเลยเวนเอ้ยหมดตู้ทุกตู้เลยกู ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับทุกคนก็เอาชีวิตรอดใน Minecraft อยู่นะครับท่านผู้ชมก็ถ้าอยากให้ทำคลิปลงก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับท่านผู้ชมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจ
ให้ช่อง INNVER ด้วยนะครับทุกคน
ก็ใครที่ชอบก็มาคอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมใหม่นะก็ด้วยมีความคิดเห็นกันยังไงก็มาคอมเมนต์กันใต้คลิปผมกันได้นะครับทุกคน ก็โอเคนะครับท่านผู้ชม โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย ว้าวปล่อยพลังขึ้นเต่า
ตูม